ส่วนศูนย์ปฏิบัติการบริหารแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือคุมเข้มเลยนะฮะกระบวนการลักลักลอบลำเลียงยาเสพติดจับกุมนายเลิศชัยหอบรรลือกิจอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีของกลางเป็นยาบ้า สามแสน เม็ดเคตามีน ยี่สิบ กิโลกรัมไอซ์ หนึ่ง กิโลกรัม ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาประสานความร่วมมือกับปปสภาคห้าตำรวจภูธรเชียงรายติดตามพฤติกรรมของนายเลิศชายผู้ต้องหานะครับขับรถยนต์หรูเลยนะฮะหมายเลขทะเบียนสศลาชช้างแปดสามสองแปดกรุงเทพมหานครไปรับยาที่ชายแดนเชียงรายจากนั้นขับเข้ามาในตัวเมืองถึงบริเวณสี่แยกไฟแดงบ้านใหม่ถนนกลางเวียงตำบลริมกก ตำรวจเขาก็เลยแสดงตัวนะครับจากการตรวจค้นเนี่ยก็เจอยาเสพติดทั้งหมดซุกซ่อนอยู่จากนั้นเจ้าหน้าที่ปปสขยายผลดำเนินการอายัดทรัพย์สินของผู้ต้องหาในกรุงเทพอย่างเช่นบ้านพักพร้อมที่ดินทองรูปพรรณและทรัพย์สินอื่นๆนะครับมูลค่ารวมกว่าสามล้านบาทขยายผลเพื่อจับกุมเครือข่ายร่วมขบวนการต่อไปครับ